สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Kru Aut Psychology นะครับ เป็นคุณครูสอนจิตวิทยาหลักสูตรอังกฤษและจิตวิทยาประยุกต์นะครับ ในวันนี้ครูอาจจะพูดถึง Empathy Part 2 นะครับ โดยยกสถานการณ์ Scenario ที่หามาได้จาก Psychology Today นะครับ มาแชร์ดูกันว่าสถานการณ์แบบเนี้ยต่างๆเนี่ยที่เอามาแชร์กันในวันนี้ มีการแสดง empathy ยังไง มีการ respond แบบไหนถือว่าไม่มี empathy นะครับ คิดว่ามีเป็น article ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนำมาแชร์เป็นเนื้อหาในวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สกรีนก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็น part ที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้ว ซึ่งสถานการณ์แรกนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า empathy เนี่ยในการนำมาใช้จริงๆเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งครูอาจมีสอนแบบ detail ละเอียดมากขึ้น แบบนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงเลยในคอร์ส Empathy ซึ่งใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับเอามาลองทดลองเรียนกันในคลิปนี้นะครับ เป็นกิจกรรม Your partner says that she needs to take a break from a home renovation project that you are working on collaboratively, as she says that she needs to eat something immediately because she is starving. ในสถานการณ์นี้นะครับ มีคนคนหนึ่งyour partner ก็คือแฟนของคนในสถานการณ์นะบอกว่าเขาตัวภรรยาเนี่ยบอกว่าเขาจะต้อง take break จากการทำโปรเจกต์การซ่อมแซมบ้าน เพราะว่าเขารู้สึกหิวเขาจะต้องกินอะไรบางอย่างอ่ะเขาหิวมากๆเลย You both had huge lunch less than an hour ago แต่ว่าแบบทั้งสองคนทั้งคุณสามีและภรรยาเนี่ยเพิ่งกินข้าวมาใน1ชั่วโมงที่แล้วเองนะครับ แต่ภรรยานี่ก็คือหิวแล้ว แต่ว่าสามีคือไม่ได้หิวเลย You are not hungry at all. You ก็คือคนที่เป็นสามีละกันเนาะภรรยาหิว สามีไม่หิว You truly don't get it. สามีไม่เข้าใจเลยว่าทำไมภรรยาถึงหิว ก็เพิ่งกินข้าวมาใน1ชั่วโมงที่แล้ว โอเค อันนี้คือสถานการณ์การแสดงออกแบบไหนถือว่ามีและไม่มี empathy เรามาดูกันนะครับ อันนี้จาก Psychology Today คนที่แสดงออกแบบ non empathic not เขาเขียน non empathic ควรชอบเรียกชื่อเต็ม non empathetic response การไม่มี empathy เนี่ยเขาอาจจะบอกว่า Okay, you explain to her that you just spent more than $50 on a feast for them and you are not hungry at all. อาจจะเป็นสามีที่บอกว่า ก็เพิ่งกินไปไม่ถึงชั่วโมงที่แล้วเองจะหิวอะไรบ่อยๆ รู้ไหมว่ามื้อที่แล้วเนี่ยใช้จ่ายไปตั้ง 50 US ดอลลาร์นะทำไมถึงยังหิวอีกอ่ะอาจจะเป็นถ้อยคำหรืออาจจะเป็นการเอากระเป๋าตังค์ออกมาแล้วแบบมาไล่ดูแบบเอาก็เงินเหลือแค่นี้หรือแบบอันเนี้ยคือท่าทางหรือคำพูดก็ได้ที่แสดงออกมาในเชิงที่ไม่มี empathy หรือมีน้อย It makes no sense that she's hungry and that she needs to stop working. เขาน่าจะหยุดหิวได้แล้วเขาน่าจะหยุดทำงานได้แล้ว เขาน่าจะต้องกลับไปทำงานได้ละตรงนี้ใน Psychology Today น่าจะเขียนผิดนะครับ ก็คือทำไมถึงหิวมันไม่มีเหตุผลเลย You literally find yourself saying aloud, "You cannot possibly be hungry. Are you serious?" อาจจะเป็นคำพูดที่แสดงออกแบบไม่มี empathy ว่ามันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ จริงเหรอทำไมถึงหิวอะไรทำนองนี้นะครับ ก็คือการไม่ได้แสดงถึง empathy ในสถานการณ์นี้ แต่ถ้ามี empathy ทาง Psychology Today บอกว่า You know that you don't feel hungry อาจจะแบบสามีเนี่ยอาจจะไม่ได้หิวอ่ะแต่ว่าเขาเนี่ย เอา ตัวเขาลองจินตนาการว่าถ้าเขาเป็นภรรยาอยู่ในร่างกายของภรรยาเนี่ยอาจจะหิวก็ได้นะ เป็นคนคนละคนกัน But you are not in her body เขาไม่ได้เป็นภรรยานี่เขาเป็นคนคนละคนกัน จะไปรู้แทนภรรยาได้ยังไงเขาไม่ใช่กระเพาะของภรรยาของเขา ใช่ไหมครับ You have no idea how she's feeling เราไม่สามารถรู้ถึงความรู้สึกของอีกคนหนึ่งได้ ถ้าเราไม่ใช่เขา เขาก็อาจจะแบบทำความเข้าใจแบบนี้ก็ได้ You wonder for a second why she would make up that she is hungry, and then quickly realize that the best explanation probably is she genuinely is hungry. อาจจะเป็นการตั้งคำถามกับตัวเอง เพราะว่าตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าอ้าวภรรยาทำไมถึงหิว แต่ว่าลองคิดไปคิดมามันก็ไม่ได้มีเหตุผลอื่นว่าทำไมเขาถึงหิว นอกจากการที่เขาหิว ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คืออนุญาตปล่อยให้เขากินให้เขาทานอาหารรับประทานอาหารต่อให้เพิ่งจะทานไปเมื่อไม่ถึง1ชั่วโมงที่แล้วก็ตาม โอเค ก็คือการแบบ make sense of the situation โดยที่เรา หาเหตุผลไม่เจอแล้วแหละก็เข้าใจ as it is ก็คือยอมรับเข้าใจ ปล่อยวาง ยอมให้เขาทานอาหาร You put down your paintbrush เราก็เอาแบบคุณสามีอาจจะวางpaintbrush ลงคืออะไร <laughs> คือ พู่กันลง and join her towards the kitchen เราไปนั่งร่วมโต๊ะอาหารกับเขา ถึงแม้จะไม่ได้รู้สึกหิว เป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นถึง empathy ว่ามีความแคร์มีความห่วงใยนะครับ คือบางคนอาจจะแบบรู้ว่าแบบอีกคนหนึ่งในสถานการณ์นะมีปัญหา ในชีวิตจริงนะครับ แต่ไม่ได้แม้แต่จะแคร์ด้วยซ้ำหรือสนใจว่าเขาเป็นอะไรยังไง ก็แค่แบบสนใจตัวเองว่าอ้าวเสียตังค์อีกแล้วเราต้องกินอีกแล้วนี่แต่ว่างานยังไม่เสร็จเลย อาจจะนึกถึงงานอาจจะนึกถึงเป้าหมายของส่วนตัวของตัวคนคนนั้นเอง คนเราทุกคนมักจะมีสภาวะอารมณ์ที่เราแบบ control ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราหันมาสนใจแคร์อีกคนหนึ่งอ่ะคือบางทีอาจจะพูดง่ายและทำยากสำหรับบางคนก็ตาม แต่ว่าถ้าเกิดเราแคร์ใครสักคนหนึ่งจริงๆเนี่ยเราจะสบตาเขาหรือเราจะมองไปที่เขาดูซิว่ามี facial expression non-verbal communication เป็นยังไง สีหน้าการแสดงออกหรือน้ำเสียงของเขาก็ตามเป็นยังไง เขาอาจจะเหนื่อยอยู่ หิวอยู่ หรือมีสภาพอารมณ์แบบไหน ลองสังเกตจากจุดนั้นดูการที่เราใส่ใจใครสักคน มันจะช่วยเพิ่ม empathy ให้กับตัวเราไปโดยธรรมชาตินะครับ มาดูสถานการณ์ที่ 2 กัน You are out to dinner ครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นคุณสามีหรือคุณภรรยาเดี๋ยวขออ่านก่อนนะครับ You are out to dinner with your partner and another couple. คุณออกไปทานข้าวกับแฟน แล้วก็มีคู่อีกคู่หนึ่งอ่ะร่วมโต๊ะอาหารด้วย ก็เหมือนอาจจะเป็นการไปพบญาติเราญาติก็คือมีแฟนเราก็คือมีแฟนใช่ไหมก็คือนั่งกินข้าวสี่คนด้วยกัน You've never quite gotten along with the other couple fully. แต่เราไม่ได้สนิทกับญาติคนนั้นนะที่เป็นแฟนกันนะ but ก็ไปอยู่ดีเป็นมารยาททางสังคม At the end of the meal, you tip 15% and sign the bill. ตอนทานอาหารเสร็จก็ทิปให้กับพนักงาน 15%หรือทิปให้กับร้านอาหาร 15%หลังจากจ่ายตังค์เสร็จแล้ว The other couple looks over the bill carefully and comments on how delicious the meal was as well as how wonderful the service was. โอเคสามีภรรยาอีกคู่หนึ่งก็ดูที่บิลที่จ่ายตังไปนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าอาหารอร่อยดีนะ service ก็ดีนะ not to mention the fountains and ocean views แต่แบบมันก็อาจจะภาพไม่ได้วิวไม่ได้สวยเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไร They conspicuously tip 25%, look at your bill and clearly roll their eyes, looking at each other as if you are a cheapskate. <laughs> คำนี้ก็คือสามีภรรยาคู่นั้นเนี่ยคือเราอะติป 15%ใช่ไหมแต่สามีภรรยาคู่นั้นติป 25%ติปมากกว่าเหมือนแสดงให้เราเห็นว่าเขามีเงินมากกว่าไอเดียนั้นเหมือนแบบมาให้เรารู้สึกว่าเรา cheapskate ก็คือเราถูก <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับราคาถูกเราไม่มีตังค์อะไรประมาณนั้นจากสถานการณ์นี้ On the drive home, you tell your partner how you perceive that situation. ตอนแฟนขับรถพาเรากลับบ้าน เราก็เหมือนแบบบอกแฟนว่าเรารู้สึกยังไง เราแบบไม่โอเคกับสถานการณ์นั้นนะ and how it made you feel, generally implying you are not interested in hanging out with them again anytime soon. ก็คือบอกแฟนว่าไม่โอเคเลยที่สถานการณ์เป็นแบบนี้ แล้วไม่ได้อยากที่จะไปร่วมโต๊ะอาหารกับสามีภรรยาคู่นี้อีกแล้วในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้รู้สึกไม่ค่อยโอเคกับพวกเขา เขาติปมากกว่าเขาเหมือนแบบมามองด้วยสายตาที่เหยียดเราว่าเราแบบติปแค่นี้เองประมาณนี้คือสิ่งที่สื่อถึงแฟน โอเค ทีนี้แฟนคนที่ respond ก็คือแฟนใช่ไหมเรามาดูว่าแฟน respond แบบไหนถือว่าไม่มี empathy และมี empathy นะครับ ตาม Psychology Today non empathetic response เขียนเอาไว้ว่า แฟนเนี่ยอาจจะแบบโบกมือใส่เขา หรือทำมือแบบหยุดอย่างนี้คือ wave her hand and dismisses your concerns ก็อาจจะแบบไม่ได้สนใจว่าเรามีความทุกข์อยู่ว่าเรามี concern แบบเฮ้ยเราโดนแบบคนมาเหยียบหรือมาแบบดูถูกอะไรประมาณนี้นะครับ accusing you of making the whole thing up แฟนอาจจะไม่ได้สนใจเลยไม่รู้ด้วยซ้ำแล้วก็กล่าวหาว่าเฮ้ยแต่งเรื่องขึ้นมาทำไม คือเขาก็เป็นสามีภรรยาที่ดีคู่หนึ่งนะจนแบบสร้างเรื่องขึ้นมามีปัญหาทำไม อันนี้อาจจะเป็น การแสดงออกที่ไม่มี empathy เท่าไหร่ในสถานการณ์นี้ Apparently she didn't see that check paying drama in the same way that you saw it. เดี๋ยวนะ แฟนน่าจะเป็นคุณภรรยา <laughs> อ่ะคุณภรรยาคุณสามีคือถูกกระทำและคุณภรรยาคือตอนนี้ในสถานการณ์ไม่แสดง empathy นะครับเขาอาจจะไม่ได้มองในแบบที่คุณสามีเขาเจอมา and she doesn't really seem to care that you felt slighted. She tells you that you're being overly sensitive. แล้วคุณภรรยาเนี่ยก็บอกว่าคุณสามีเนี่ยคิดมากเกินไป sensitive เกินไปให้ปล่อยวางให้หยุดคิดมากได้แล้วอ่ะอันนี้ครูอัฐอยากจะออกมาแชร์นิดนึงว่า การที่เราบอกใครสักคนหนึ่งว่า หยุดคิดมาก คิดบวกให้มากขึ้น มี positive thinking อะไรทำนองนี้ มันไม่ได้แปลว่าเรากำลังแสดง empathy อยู่นะ <laughs> มันแปลว่าเราอาจจะกำลังแบบปัดปัดปัญหาไปอ่ะ ให้มันจบจบไปอ่ะ ให้เขาแบบคิดบวกจะได้โอเคทุกอย่างสมบูรณ์ perfect แต่ถ้าเราจะแคร์ใครสักคนหนึ่งจริงๆอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่การพูดสั้นๆ แบบเอ้ยคิดมากทำไมไม่มีอะไรหรอกมันก็คือเราก็แคร์เขาหรอกนะ แต่ว่ามันมีวิธีอื่นที่แสดงให้เขาเห็นว่าเราแคร์เขาจริงๆ มัน empathy มากกว่านี้มาดูว่ามี empathetic response อะไรในตัวอย่างนี้นะครับ Your partner shows concern and a splash of confusion. อาจจะคุณภรรยาเนี่ยเขาเป็นห่วงเป็นใยเขาก็ทำสีหน้าที่มึนงง เพราะเขาไม่ได้เจอเองเขาไม่ได้เข้าใจ ถูกไหมครับ She didn't seem to catch all the nuances that you've described whatsoever. เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจนะ That is that said แต่เขาก็ care about your feelings and deeply values your relationship เขาก็แบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอกเขาอาจจะไปเข้าห้องน้ำอยู่ หรือเขาอาจจะก็แค่แบบไม่ได้มองเห็นเหตุการณ์นั้นว่ามันเกิดขึ้นจริง ๆ แต่เขาก็แบบหันมาถามไถ่ถามทุกสุขดิบว่า เอ้าจริงเหรอเรารู้สึกแบบนี้มันแบบโอ้โหมันแย่แค่ไหนแบบทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับเราได้เออไม่เป็นไรครั้งหน้าเราอาจจะแบบไม่ต้องเจอเขาบ่อยมากแล้วอาจจะมีสเปซกันนิดนึงอะไรอย่างนี้คือการ respect ความคิดเห็นของอีกฝ่ายต่อให้เราอาจจะไม่ได้เห็นด้วย หรือต่อให้เราไม่ได้เจอสถานการณ์นั้นนะแต่ empathy คือการที่เราเอาใจเขามาใส่ใจเรา หรือการจินตนาการว่าเราเป็นเขาอะเรายืนอยู่ในรองเท้าของเขาคือ idiom ศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะ put ourselves in their shoe เรามองใน perspective เรามองในมุมมองเขาได้ เราคิดแบบที่เขาคิดได้ เราก็จะรู้ว่าสถานการณ์ของเขาสิ่งที่เขาเจอเขารู้สึกยังไง She asks you to describe your take on the situation and your feelings in more detail. อาจจะคุณสามีบ่นๆอะไรบางอย่างไปแล้ว แต่คุณภรรยายังไม่รู้ แต่เพื่อที่จะแสดงถึง empathy คุณภรรยาอาจจะถามให้คุณสามีเนี่ยเล่าเรื่องมากกว่านี้ ลง detail มากกว่านี้หน่อย making a point to make you feel heard and validated, even going so far as to imply that she thinks that you might want to rethink hanging out with that couple more in the future. โอเค ก็ประมาณนี้คือการที่คุณภรรยาเนี่ย ใส่ใจความรู้สึกของคุณสามี ขอรายละเอียดมากขึ้น ฟังเขาอาจจะไม่ได้ตัดสินไม่ได้ใช้ถ้อยคำที่เหมือนดูถูกว่าแบบคิดมากจังแย่จังทำไม sensitive จังอ่อนแอจังเลย คือไม่ได้ใช้ถ้อยคำพวกนี้ละอาจจะฟังเงียบๆอาจจะอือฮึเห็นด้วย yeah I understand you ผมเข้าใจนะเออฉันเข้าใจนะว่าคุณเจอ อันนี้มามันแย่จริงๆเราอาจจะมาทบทวนสิอีกหน่อยก็คงแบบห่างๆจากคู่นี้ไปดีกว่า แต่ก็เจอกันได้นะ แต่ไม่ได้แบบไม่ต้องสนิทมากและอะไรแบบนี้คือ empathetic response ของคุณภรรยาต่อสามีในสถานการณ์นี้นะครับ โอเคแล้วหากใครชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าส่งต่อให้กับคนที่คุณรัก หรือสอบถามรายละเอียดของคอร์ส Empathy เข้ามาได้นะครับ ครูอัฐก็พร้อมที่จะแชร์เนื้อหาดีๆ แบบนี้เรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ